ตื่นมาครั้งแรกลืมตาขึ้นมาขอบคุณก่อนเลย นึกอะไรไม่ออกขอบคุณที่เราลืมตาได้เนี่ย พี่ก็ไม่รู้พรุ่งนี้พี่จะตื่นมาแล้วแบบตอนเช้า เคยได้ยินกันมาทุกคนใช่ไหมคะ หลับไม่ตื่นเนี่ยเขามีอุบัติเหตุแล้วเขาระหว่างหลับเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดเราตื่นมา ตื่นมารับเงิน ตื่นมาเจอความสุข เวลาที่สำคัญที่สุดคือเวลาปัจจุบัน เวลาที่เราจะสร้างอะไรได้ดีที่สุดคือเวลาปัจจุบัน ไม่มีเวลาอื่น โลกพลังงานไม่มีเวลาอื่น มีเวลาปัจจุบัน เพราะเรามีสติอยู่กับปัจจุบันไงเพื่อนๆ เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน มีเรื่องลบเข้ามาไหม ไม่มี ณ ขณะนี้มีอะไรไหมทุกคนดูพี่จะอยู่เนี่ย จะเป็นเรื่องหนี้สิน เรื่องปัญหาต่างๆ มันเกิดมันอยู่ช่างมัน ไม่เกี่ยวกับเรา เวลาที่เราอยู่คนเดียว เรา maintain ความรู้สึกอย่างนี้เอาไว้ เพื่อนๆเชื่อพี่ต๊ะค่ะ อยู่กับปัจจุบันใช่ไหมพลังบวกพลังสูงสูงใช่ไหมคะ ไม่พูดอะไรที่เราไม่ต้องการหรือเราไม่ชอบใช่ไหมคะ ไม่คิดอะไรที่เราไม่ต้องการหรือเราไม่ชอบ แค่นี้ก็ประเสริฐสุดละ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ จิตใจเราไม่ลบนะ ของบวกมันวิ่งเข้ามาเอง ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกนะคะ ดูในนี้นี่ self talk self talk นี่100คำสะกดจิตให้รวย ครอบคลุมรอบด้าน ความรักการเงิน ความสุขการงาน สุขภาพทุกอย่างอยู่ในนี้ ทักไปที่แอดครูต๊ะนะคะ KRUTA A 2ตัว